ท้าทาย
โอ้ลองดูท่าน
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้จบเลย ผมว่าท่านนิวคุงเป็นโหมันจะรอดกันเหรอวะ <laughs> ขอโทษทีนะพวกท่านพวกท่านไม่รอดกันวะบอกตามตรงเลยถ้าผมเป็นกับท่านนิวคุงนะแม่ง ชิป ผมเห็นสีส้มเดินเข้าไปเมื่อกี้
อะไรนะ
เมื่อกี้ พวกกี้สีส้มวิ่งเข้าไปผ่านศพไปเลยต่อหน้าผมเลย ท่านท่าน มีใครเห็นผมทันมั่งเมื่อกี้สีส้มวิ่งเข้าไปแล้วแล้วเขาแล้วศพมันอยู่ข้างหน้าห้อง reactor
ผมไว้ใจท่าน
ไปไม่ทัน
จริงๆท่านสีส้มวิ่งเข้าไปข้างในแต่ว่าศพมันอยู่ข้างนอกท่านไม่เห็นกันเหรอ เออ
เอาพยานเหตุการณ์
มีใครเห็นผมทันเปล่าเมื่อกี้
ผมเห็นท่านแบงค์เดินไปแต่เป็นน้องไม้
อืมเขาวิ่งเข้าไปแล้วท่านแล้วศพมันอยู่ข้างนอกผมวิ่งมาเจอพอดีศพเมื่อกี้
หนูจะเดินเข้าไปปิดปิดอิสบถาดอ่ะได้ไหม
ไทยเราทำไมเรากำลังไอ้นี่อยู่
ผมว่าไม่ใช่แล้วท่านสีส้มต่อหน้าต่อตาอย่างนี้มันมันนั่นไปท่าน
น้องไม้แก้ตัวไหนน้องไม้ว่าไง
อ่าว่าไงท่าน
หนูสาบานด้วยเกียรติว่าท่านแบงค์เป็นจริง
แต่ท่านเข้าไปข้างในมันมีศพอยู่ข้างหน้าท่านท่านนี่แหละ ผมเห็นผมเดินมาอยู่เมื่อกี้เมื่อกี้ใครมีใครเห็นผมเดินมาทันไหมผมเดินมาอยู่ข้างหน้าห้องเองยังไม่เข้าไปเลย
ใช่เห็น
เออแต่ว่าน้องไม้เขาเข้าไปแล้วเขาอยู่ข้างในพวกท่านไม่เห็นกันเหรอ ผมพูดแค่นี้แหละแหวน
ทำไมเราเชื่อน้องไม้
คุณจะเสียใจ
เสียว่า
No
แบงค์
มาทำไมพร้อมกันหลายคน
จำสีสีที่พี่วดน้องไม้จำไหม
ใจกัน
มีอะไร
อะไรครู
เลยครับอย่างแรกเลยคือเมื่อกี้
อ่ะ
ผมจะไปซ่อมไฟแล้วเห็นคุณกิฟยืนอยู่ข้างๆที่ผมกำลังซ่อมไฟพอดี
ก็ซ่อมไง
ซ่อมอะไรหน้าที่มันชนกันเหรอ
ชนได้
ชนกัน
ชนกันได้ไง
หนูเห็น
ได้เหรอ
เดินเข้ามานะเพราะฉะนั้นหนูยืนยันไม่ได้
ผมยังทำทับกับโซล่าอยู่เลย
เรื่องเรื่องนี้
มันช่วยกันได้
มันแยกกันได้ไม่เชิงช่วยมันแยกกันได้
ดูแล้วท่านนิวเขาน่าจะเล่น
มันจะบอกว่า
ลองเกม
หนึ่งอย่างมันมีมากกว่าหนึ่ง
เขาไม่ฆ่าใครเขาน่าจะพยายามสร้างความเชื่อใจ
ไอ้ที่เป็นซ่อมอ่ะที่เป็นแบบว่าเป็นไฟฟ้ามันจะ
แต่แบบผมแม่งโคตรสวยเลย
มันแยกกันได้
ผมก็น่าจะรู้ว่าคนแม่งจะแห่กันมาไม่น่ารีบฆ่าตอนที่คนแรกมา
เราก็พูดอยู่ในทีว่าโหคุณครูสงสัย
ต่อไปผมจะไม่ทำแล้วแม่ง
เราอยู่ข้างๆเราตลอด
มันง่าว
อันสุดท้ายดีแล้ว
คุณเดียวแล้วล่ะ
นิว
เร็วเลย
ทำไมเป็นผมอ่ะ
ผมมั่นใจเลยเมื่อกี้ผมเดินมาคุณนิวปิดประตูอัดหน้าผมอ่ะ
คุณครูหรือเปล่า ปิดประตูแล้วแยกผมอ่ะ
ผมจะเป็นแหม
ผมไม่รู้ผมเรา
ไม่ได้แล้วล่ะไม่ใช่แล้วล่ะผมกดไว้ก่อนเลยอ่ะ
ครูบื้อผม
เออ
ขออภัยนะนิวผมตายแต่แรกผมพยายามช่วยท่านเถอะ
นี่นี่เราขอ
กดรัวๆเลย ถ้ากลับมาได้นี่ epic มากเลยเนี่ยโหยเสียดาย
เกือบได้แล้ว
นิดเดียวเองท่านสุดยอดท่าน
ตอนแรกผมว่า
ใช่ถ้าเกิดท่านนิวฆ่าท่านครูทันที่จบแล้วเนี่ย เสียดายมาก
สิบวิมันเล่นนานไปไงมัน
เออ
เมื่อกี้ใจชื้นเลยมา
โอเคผมนะรอบนี้ผมกลับมาเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิม คนธรรมดาไม่มัน <laughs> แต่ก่อนอื่นเราทำแท็กเดี๋ยวผมจะลองไปที่ห้องกล้องไหมไป เล่นสายสอดส่องคนอื่นเขาดีกว่า เปิดมาก็จัดเลยแค่โอเคผมว่าจะไปตรงนั้นพอดีจะไปดูกล้อง ไปเลยก็ได้ แต่เชื่อว่าหลายคนตอนนี้น่าจะไปรวมกันที่ตรงนั้น ใครไม่ไปน่าสงสัยมากเลยเนี่ยท่านเกรซแต่ท่านเกรซเขาเป็นมือใหม่ <laughs> เขาไม่ไปไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่กดกันนะเอ้ากดดิ เอ้า ทำไมท่านนิวเขาไม่กด ท่านนิวนี่น่าสงสัยเนี่ย ไม่แน่เขาอาจจะเป็นอีกก็ได้ อืม ท่านนกเขาดูกล้องอยู่ ว่าเล่นสายดูกล้องนะแต่ท่านนกเขาดูแล้วก็ ท่านนิวมันน่ากลัวว่ะ <laughs> ว่ากันตามตรงเนี่ย ผมว่าท่านนิวแม่งน่ากลัวว่ะอย่าเข้ามานะเว้ยพอมาท่านกิฟโอ้อยู่หลายคนอยู่นี่ ท่านนิวเข้ามาอีกทีผมจะสงสัยท่านนิวแล้วโอเคเขาไม่อยู่ ชิบหายและอันนี้แม่งยากศาสตร์ <laughs> กดให้เป๊ะกดให้เป๊ะ ก็ได้ดีวะนึกว่าจะยาก โอ้ผมซ่อมเลยกันอย่างไวแปะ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  ยับ มีคนจะดับไฟผมนะผมซ่อมอย่างไว
ไอ้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ท่านครูมีอะไรจะสารภาพไหมท่าน
แบงค์
แบงค์ทำไม
เขาฆ่าสีขาวต่อหน้าต่อตาผมเลยเมื่อกี้
ใช่เหรอท่าน
ใช่เหรอท่านท่านคิดว่าใช่ไหมอ่ะ
เดินมาเมื่อกี้ผมเดินมาพอดี
แม่เดินผ่านต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย
ใช่เมื่อกี้ผมไปไอ้นี่มาไง บทไฟมา
ไปไปไปอะไรมาท่านไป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 มาท่าน ไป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 อะไรท่าน ผมโหวตก่อนแล้ว
ท่านแบงค์ท่านท่านผมไว้ใจท่านนะ
แต่ผมไม่ไว้ใจท่านเอาออกไป
เป็นแน่ๆ
ไม่ทันแล้วท่าน ไป ดื้อๆจริง
มากอ่ะ
ทำดีครับทุกคน
ผมว่าน่าจะเป็นท่านนิว ค่อนข้างจะชัวร์เลยเป็นท่านนิว เขาแลดูเหมือนพูดให้มีเหตุผลมีอะไรน้ำเสียงน้ำอะไร มันน่าจะเป็นท่านนิวผมว่าเดี๋ยวผมจะเช็คกล้องแป๊บ พี่แก้วกดออกซิเจนผมต้องรีบไปก่อน ผมไม่ค่อยไว้ใจพวกท่านทั้งหลายเหล่านี้ว่าจะทำออกซิเจนกันได้ไหม ไม่ไว้ใจบอกตรง <laughs> เอ้าก็ทำได้นี่โอเค <laughs> ผมจะทำงานไหมท่านนิวท่านนิวไม่น่าสงสัยเลยโอ้ยเผื่อผมไม่มีหลักฐานมัดมือเขาว่าจะแอบตามเขาห่าง เขาไปแล้ว ผมมีรูดการ์ดอย่างเงี้ยผมรูดการ์ดก็ได้ ท่านเกรซเขารูดการ์ดไวยังวะ โปรนี่หว่า โอเคได้เหมือนกัน <laughs> อืม
ใครเป็นคนสุดท้ายเนี่ย
เจอพี่กิฟต์อยู่ตรงห้องออกซิเจน
ออกซิเจน
ออกซิเจนเหรอ
ก็ขวาใช่ไหมด้านขวา
ขวาบนขวาบน
ขวาบน
ขวาบนขวาบน
ไม่มีใครอยู่ขวาบนเลยเดินตามกันมาจากซ้ายทางซ้ายกันหมดเลย
ผมก็รูดการ์ดท่านเกรซอยู่ใช่
ใช่รูดการ์ดอยู่
ใช่ผมก็เจอท่านแบงค์
ผมก็เจออืมน้องไม้แล้วนะ
อ้าวน้องไม้แก้ตัวลูก
อ้าว ไม่เขาเจอกันเฉยๆท่าน
เจอเจอศพ
แต่ผมเมื่อกี้ผมไปส่องไอ้ตรงห้องแอดมินผมผมยืนอยู่นานไงผมส่องดูมีคนมาเต็มเลยแล้วผมเห็นมีแอดมินอยู่สองคนอ่ะ
อืมใช่ก็ผมกับท่านเกรซ
เออ
ไม่ใช่แอดมินแต่ไม่ผิดไม่ใช่แอดมินหมายถึงไอ โอ ทู อ่ะ โอ ทู มี
อ๋อ โอ ทู
สองคน เลยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่อยู่กับกิฟคุณกิฟอ่ะก็คือ
ก็คืออาจจะเป็นท่านโซล่าอยู่ไหน
โอ้ผมก็เดินตามท่านมาไงผมอยู่ในห้องพยาบาลกำลังสแกนอยู่เลยแบบอะไรนะสแกน
ใครเจอศพนะ
ถ้างั้นก็เหลือสีส้ม
น้องมุย
น้องไม้อยู่ไหน
ท่านไปไหนมา
เดินขึ้นไปตรงออกซิเจนตอนที่ได้ได้ยินว่ามันมีคนเขาเรียกว่า impostor กดแล้วหนูก็เจอคุณกิฟตาย
ก็คือมีคนไปเอ้ยคุณกิฟน่าจะไปจัดการออกซิเจนแต่ว่าโดนฆ่าก่อน
ก่อนหน้านั้นท่านไปทำอะไรมาสีส้ม
หนูยืนอยู่ตรงไอ้ข้างล่างอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตรงล่างๆหน่อย
อืมท่านทำมินิเกมอะไรมา หืมท่านทำอะไรมา
ไอ้กดไอ้กดปุ่มไอ้กดปุ่ม มันจะเป็น
ปุ่มอะไรท่าน
เหลี่ยม
อ๋อชิล
หกเหลี่ยม เรายังไม่เคยเล่น
คุยมุมขวาล่าง
เอาไงดีนะ
ผมไม่รู้อ่ะ skip ก่อนไหมเพราะมันเหลือแค่คนเดียวแล้วนี่
แล้วแต่ใจแล้วกันอะแล้วแต่ใจ
skip ก่อนแล้วกัน
เหลือคนเดียวแล้วท่านไม่เป็นไรเราค่อยๆทำไปก่อนก็ได้
ใครอยากช่วยผมมาห้องไฟฟ้าหน่อยผมกลัว
โอเคครับผม
ได้ค่ะดิ
ใครทำเสร็จแล้วบ้างไปช่วยท่านนิวก็หน่อย
ผมเหลืออันเดียวพอดี
อืม
เดี๋ยวช่วยท่านนิวเสร็จก็ไปทางขวา
แต่ผมมีอีเวนต์มันต่อเนื่องกับไฟฟ้าด้วยนะฝากต่อนิดนึงด้วย
โอเค
สองอันเลยไฟฟ้ารัว
ทีนี้ก็เลยคิดว่าท่านนิวอาจจะไม่ใช่คนร้ายเพราะว่าเขาบอก quest ค่อนข้างจะ specific ท่านเกรดเอ้ยแต่ท่านเกรดเขาก็รูดการ์ด ผมว่าเนี่ยเป็นสีส้มอ่ะค่อนข้างจะชัวร์ quest โล่มันมีเหรอผมเล่นมาหลายรอบแล้วเราไม่ได้ตั้งไว้ไม่ใช่เหรอ quest โล่อ่ะ ผมว่าเนี่ยเป็นสีส้ม ถ้าไม่ใช่ท่านนิวต้องเป็นสีส้มอ่ะ โอเคออกซิเจนมา สีส้มช้ากว่าเพื่อน ผมจะจับตาดูสีส้มไว้แล้วกันเพราะถ้าไม่ใช่ท่านนิวมันก็ต้องเป็นสีส้ม เขาจะตามผมมาป่ะ โซล่าเอาเอาผิดอันผิดอันไม่เป็นไรอึ๊บ โอเคทำทำทำ สีส้มเขาไม่กล้าทำอะไร ผมว่าเนี่ยเป็นสีส้มเนี่ย ผมก็เหลือ quest อยู่ด้วย ผมจะปล่อยแล้วทิ้งอ้าวสตวก็ตามมาอีก เฮ้ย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  เฮ้ย God damn it ตามกูทำไม เสียวเว้ยโอเคผมขอทำ quest นี้ก่อนกัน ผมยังทำไม่เสร็จท่านโซลานี่มันน่าสงสัยว่ะหรือเป็นเขาวะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว God damn it อ่า ไม่มีข้อมูลโว้ยถ้ามีคนตายสักคนน่าจะดี ถ้าโซล่ามันวิ่งตามผมมาแบบติดติดเกินอะ ทำไปแล้วเออทำไปแล้วโอเค ท่านนิวเขาทำอยู่คนเดียวผมว่าท่านนิวน่าจะไม่ใช่แล้วเขาทำอะไรได้รัวมาก ท่านเกรซ ท่านเกรซ God damn it โอเค อ๋อ สีส้มเปล่าวะ อ่ะปิดประตูไว้ ไม่ยอมแสดงตัวออกมา อ้าว
อ่า
เสร็จภารกิจแล้ว
ผม
ผมยังเหลืออีกอันหนึ่งผมไม่กล้าทำเพราะมีคนวิ่งตาม
เสร็จภารกิจ
โซล่าปะ
ใช่
แล้วเหรอ
ใช่ผมไป อ่าห้องไฟฟ้าแล้วไปแอดมินแล้วก็ไป โอ ทู เรียบร้อยหมดแล้ว
ผมผมว่าคุณนิวแปลกๆนะ
ยังไงท่าน
สังเกตการเกสอยู่กับเกสตลอดเวลา
อยู่กับเกส
หมดแล้ว
แปลกไงก่อนมา
ผมผมเองก็ผมเองก็ตามคุณคุณอะไรนะผมเองก็ตามท่านแบงค์ตลอดท่านแบงค์แบบทำท่ากลัวผมเดินมากเลย
ใช่
ก็กลัวแหละใครก็กลัวกันแหละ
ใครก็กลัวกัน
คือตอนนี้ดูท่าทีเวลาผมไม่ไม่ซ่อมผมจะดูท่าทีกับคนอื่นซ่อมไหมด้วย
ตอนนี้มีใครยังทำไม่เสร็จบ้างท่าน
เสร็จแล้ว
แต่ผมรู้สึกว่าแบบพอ พอแบบ มีช็อตหนึ่งอะที่แบบไปทำ โอ ทู อะตอนนั้นอะเห็นเห็นแบบกำลังจะเข้าไปทำ โอ ทู คนหนึ่งแล้วคุณนิวก็เดินตามหลังเลยเออแต่ว่าพอเห็นคนอื่นตามเข้ามาคุณนิวก็หยุดเลยผมว่ามันแปลกๆ
เกสอยู่ในห้องเกสซ่อมอยู่
ใช่ท่านเกรซเขาซ่อมอยู่ข้างใน
ก็รอเกสนะผมดูเกสไม่ใกล้กล้าไม่ใกล้ไม่กล้าไปใกล้เกสเพราะว่าเกสอยู่
ทุกคนทำเสร็จใช่ไหมตามผมมาก็ได้เหลือแต่ผมเนี่ยแล้วก็ผี ก็เสร็จแล้วเนี่ย
โอเคงั้น
ใช่ไหม
ตามติดท่านแบงค์เลย
เออมาท่าน
โอเค
ผีผีช่วยๆกันทำด้วยเด้อ
ผีผี
ทำผีเหมือนกันช่วย ขอบคุณครับ
ผมว่าคนที่เหลือคนสุดท้ายไม่น่าจะกล้าทำอะไรแล้ว นั่นไง reactor อยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวไปทำก่อนก็ได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทำก่อนทำนี่ก่อนทำทำ reactor ทำ reactor ก่อน reactor ก่อน ค่อยทำต่อ โอเค มันยังมีคนทำไม่เสร็จอีกเยอะผีบางคนแม่งไม่ทำงานแน่เลยมากันยังสีส้มหายนะโอเคยังอยู่ อืม ปิดประตู เฮ้ยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เวรกรรมเอ้ยเราต้องไปทางนู้นต่อ ไปไปไปเขารู้ว่าผมทำอยู่เพราะว่าเกรดมันขึ้น ตามมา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  นี่ทำนี่ต่อ อย่าอยู่ใกล้กันเนี่ยโดนพุ่งโอเคผมเสร็จแล้วผมจะไปกดปุ่มแล้วเออไฟไฟดับไฟดับ มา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 สีส้มหายสีส้มหาย ทำไฟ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  สีส้ม
ผมว่าน้องไม้
ใช่สีส้มผมเห็นเลยท่านจะจ่าตา มีอะไรจะแก้ตัวไหมท่าน
คุณครูแม่งเหลืองานยากให้หนู
<laughs> โอเค
จัดกันทำ
ตาย ตายเธอไหนไม่ตายนะตายเธอแรก
เสียใจด้วยท่าน ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย เอาเลยท่าน
คือน้องไม้น้องไม้จะฆ่าโซล่าทำไมโซล่าเป็นคนเดียวที่เชื่อใจน้องไม้
เขาสงสัยท่านนิวอยู่ด้วยนะเนี่ย
หนูยืน
ยืนซ้อนกัน
ยืนซ้อนอย่างนี้มันเลือกไม่ได้ว่าฆ่าใคร
แหม
รู้ไหมโซล่าผีด่าแกทั้งห้องอะว่าโซล่าแกจะปกป้องฆาตกรอะไรนะ
ใส่ร้ายนิวคุงด้วยนะ
แน่ไม่ค่อยได้เป็นเลยอย่างเซ็ง แบบนี้มือใหม่อาจจะเล่นยากอะเนี่ย เพราะว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าเดิมผมไม่นึกว่าแทบทุกคนในนี้ไม่เคยเล่นแบบนี้ตายหาเราจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ย ทุกคนเห็นผมสแกนใช่ไหมเออถ้างั้นก็ยืนยันผมให้ผมได้แล้วสองคนนี้เขายืนยันให้ผมได้แล้ว หรือผมจะยืนยืนยันดิยืนยืนยันให้เลยก็ได้มั้งสแกนป่ะถ้าจะอ้าวไม่สแกนแล้วโอเค <laughs> คิดว่าหลายคนน่าจะยืนยันให้ผมได้ ถ้าผมไม่ตายตั้งแต่แรกคิดว่าตุจะสบายจะฆ่ายาท่านยายาอู้ตกใจหมดหาได้โอ้ เสร็จแล้วพี่เหรออ๋อมีตรงนู้นอ่ะ แล้วแมปนี้คือกว้างมากครับผมเนี่ย เอาจริงๆเปิดมาเชื่อว่าทุกคนคงจะโอ้ comm sabotage อะ ไม่แน่ไม่เชื่อใจนั่นโซลาร์ไหม <laughs> ไม่ทำได้ไหม comm sabotage เนี่ย ต้องไปกับผมคนหนึ่งวะ เดี๋ยวผมขอทำนี่กันเอ่อ อันนี้เป็นอัพโหลดที่นานที่สุดครับผมนะ quest แม่งใช้เวลาโคตรนานดูดูโอ้ยตกใจ
ไอ้นี่ว่าตาย
อุ้ยแต่ว่าตายเหมือนกันตกใจ
ใจหมดเลย
ตกใจเหมือนกันกำลังทำอยู่
เพราะว่านกฆ่าแน่เลยอะต้องเป็นคนที่แค้นคุณครู
ทำไมผมต้องฆ่า
การสันนิษฐานว่า
ไม่ต้อง
เจอไอ้ห้องห้องที่มันชี้มาข้างบนอ่ะ
ไม่
บนสุดเลย
ตอนนี้ต้องบอกว่าคุณครูก็สร้างความแค้นให้ทุกคน
คุณครู
แต่นิวคุงอ่ะนิวคุงกดเครื่องอะไรอยู่อ่ะแต่นิวคุงเห็นนิวคุงเดินออกมาเลย
ก็เครื่อง ไม่ผมกดรหัสไงไอ้ไอ้ไอ้นั่นอ่ะไอ้รหัส
แต่เครื่องยังไม่ทันเสร็จเลยนะนิวคุงก็เดินออกมาแล้ว
ไม่เสร็จแล้วผมอยู่ตรงนั้นแล้ว
แล้วผมเดินเดินไปดูทางขวาปุ๊บเจอศพคุณครูอยู่
กดกดแก้ ไม่ผมขึ้นไปบนทางซ้ายแล้วไปแก้นั่นไงไอ้เครื่องที่มันมีปัญหาตอนคนคนร้ายแก้
แต่นั้นผมยังไม่เห็นนิวคุงแก้เลยไงนิวคุง
แก้แล้วผมยืนแล้วแก้แล้วก็ออกมาไงผมมันขึ้นทับสองแล้วไงตอนนั้นอ่ะ
มันมีแก้
มันทับหนึ่งทับสอง
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันมีข้างล่างอีกเครื่องนึงนะ
มันมีสองเครื่องต้องแก้สอง
ไม่เห็นไม่เห็น
ฮะ
ใครเดินมาข้างบนเหมือนกันอ่ะอีกคนอ่ะ
ไม่รู้ผมจำได้นกกัน
ไม่เราอยู่ในห้องที่มันต้องใส่รหัสเพื่อแก้ไฟนะ
และอีกคนที่เดินขึ้นมา
หรือแยกไปห้องเปิด
ผมเดินคนเดียวก่อนนะ
อัตโนมัติ
ก็เห็นนกขึ้นมา
อยู่น้องไม้
เราอยู่กับท่านแบงค์ห้องกดของอ่ะเหมือนโรงอาหาร
ผมเห็นเมื่อกี้ตอนตอนนี้แจ้งกันใช่
ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะยืนยันความบริสุทธิ์ผมได้นะจะเห็นผมทำไปเครื่องนั้น
ใช่เออผมเห็นคุณแบงค์
ใช่เห็นเห็น ทำด้วย
ทำกันให้เห็นเลย
แล้วเจอนิวคุงกับศพคุณครูทางห้องขวานิวคุงห้องซ้ายไง
ผมไม่เห็นศพคุณครูเลยเดี๋ยวนะนก
ผม skip ได้นะท่านครูช่างเถอะ
ปิดไมค์ไปก่อนนะ
ตายเปล่าไป
ไม่มีใครโดนปล่อยตอนนี้เนาะ
ท่านครูนี่น่าจะโวยวายน่าดู เฮ้ยใครจะล้างแกโวยเหรอไม่ท่าน <laughs> โอเค อันนี้ ซี หนึ่ง ครับผมนะต้องกดเลขตามภาพใช่นั่นเป็น quest ใหม่หมดเลยถ้าเกิดใครไม่เล่นนี่งงมากเลยเนี่ยผมว่าเห็นใจจริง โอเค reactor ต้องรีบไป มีสองคนใช่ไหม แล้วคือตอนนี้คนเล่นเหลือแปดคนทันถ้ามีสองคนนี่คือลำบากมากเลยแม่งฆาตกรจะโคตรได้เปรียบเลย ขึ้นมา มีใครขึ้นมายังยังไม่มีใครมาเออสักคนหนึ่งท่าน จะมีใครมากูไหมเนี่ย no เร็ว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 นี่นี่ ขึ้นมาเร็ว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 แล้วมานี่นี่นี่ทางนี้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 เร็วทางนี้ทางนู้นทางนู้นเออ โอเค โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ย
ตาย
เออ
เดี๋ยวนะผม
ท่านโซล่าท่านนิวคุงว่ามาท่านสองอยู่สองท่านนี่แหละ
ท่านแบงค์กับโซล่า
ท่านแบงค์ผมก็ไป
ใช่ท่านช่วยผมอยู่แล้วพอเราออกมาก็เจอท่านนิวใช่ไหม
เออใช่สามคน
ไม่แล้วศพก็อยู่ข้างบนที่ท่านนิวเดินมา ใช่ไหมท่านโซล่า
ตรงไหนทำไมเรายังไม่เจอศพ
มันอยู่ศพอยู่ข้างบนตรงห้อง reactor
ถ้าบนซ้ายไม่ได้ไปเลยไงพี่กิ๊ฟอยู่ห้องกด
ผมไปห้องนั้นเพราะว่ามันมีมียังไงไอ้แฮกเกอร์อะ
อ๋อแล้ว
แต่ผมเห็นนั่นไม่ข้างบนนะ
ท่านโซล่าว่าไง
ต้องโหวตแล้วแหละตอนเนี้ยมันมีสองคน
ไม่พวกท่านรู้ว่าผมบริสุทธิ์ใช่ไหมล่ะผมสงสัยท่านสองคนน่ะแหละ
ผมว่าท่านท่านแบงค์
สแกนอยู่กับ
ท่านนิวท่านเห็นผมสแกนท่านบอกว่าผมนี่น่าสงสัยนะ
อาจจะเป็นนิวคุงกับโซล่า
ผมว่าน่าจะเป็นท่านนิวคุงแล้วเพราะเขาเห็นผมสแกนเขาต้องรู้เดี๋ยวผมบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออจริงด้วย
อ้าวว่าเออจริงด้วยอะไรผมบอกท่านแล้วไม่ไหวแล้ว
เกสเกสกับโซล่าไง
เอ๊เดี๋ยวนะจะโหวตใครนะ
ผมโหวตท่านนิวนั่น
เกสทำไมเงียบวะ
เพราะว่าเขาป้ายความผิดทั้งที่เขารู้ว่าผมบริสุทธิ์
ปรากฏเกสเป็นคนร้าย
สวยเลยเนี่ย
เทวดาตกสวรรค์
ใช่จริงด้วย
ใช่จริงด้วย
ไม่ใช่วะไป
แต่ท่านโซล่าก็น่าสงสัย เพราะว่าเขาไม่สงสัยในครั้งเดียวเขาเออเอออ้ออ้ออะไรเนี่ย ผมสงสัยเขาอยู่นะเพราะว่าเขาไม่แบบว่าเขาดูเหมือนเขาไม่มั่นใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งที่หลักฐานมันต่อหน้าต่อตาอย่างนั้น นะถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์จริงเขาเดินมาเจอศพเพราะว่าผมเลยไม่ใช่วะเมื่อกี้เขาอยู่ข้างล่างใช่ไหม ผมสงสัยเขาอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะช่วยผมทำก็ตาม แต่ว่าเราไม่มีหลักฐาน แม่รอบนี้ผมรู้สึกผมโปรมากถ้าขึ้นไปเมื่อกี้เหลืองกับชมพูอยู่ข้างบนถ้าขึ้นไปแล้วใครตายสักคนบอกได้เลย ยับ โอเคท่าน ท่านมีอะไรจะสารภาพกับผมไหม
คนไหนเหรอ
ใครคะ
ศพอยู่ข้างบนสุดครับผมนะผมเชื่อว่าท่านทั้งสองที่เหลือไม่ได้อยู่บนสุดกันมีคนเดียวที่อยู่บนสุดและเพิ่งจะวิ่งลงมาเมื่อกี้ก็คือท่านโซละ
ว้าว
อีกสองท่านถ้ามาอยู่ข้างบนก็โหวตได้เลยท่าน
ผมอยู่ผมอยู่ทางผมอยู่ทางห้องซ้ายนะ
ท่านลงมาผ่านหน้าผมไปเลยผมกลับขึ้นไปเพราะผมคิดว่าเหลือสองคนข้างบนต้องฆ่ากันแน่ๆถ้าใครตายก็จะบอกได้เลยว่าอีกคนหนึ่งเป็น <laughs> ผมกลับมาดูเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าท่านต้องแอบฆ่าตอนที่ผมไม่อยู่ จีจีท่าน หมดจด
ดันไปผมไม่รู้ทำอะไรได้บ้างงงเลย
แบงค์เนี่ยสุดยอดมากนะเบฟมาก บ้านี่มัน
เยอะทำไมไม่มีใครเชื่อใจผม
เดินมั่วก็แค่เดินมั่วไปเจอนายอยู่คนเดียวคนแรกแค่นั้นเอง
อ๋อแหละ
ไม่ได้
แล้วนายแล้วนายเลือกฆ่าขนาดที่นิวคุงอยู่ด้วยนะแล้วแบบเรียกอะไรดี
คือบอกว่าไงคือจะว่าไงเดียวเหมือนตอนนี้ลมอยู่อะสมองทำงานไม่ทัน
ผมสงสัยท่านตั้งแต่ท่านไม่มั่นใจแล้วเพราะท่านก็เห็นต่อหน้าต่อตาผมแต่ท่านไม่มั่นใจแปลกผมก็เลยสงสัย
เอาละเหตุผลที่นายฆ่าคุณครูนายเดินผ่านคุณครูนายสมองนายก็สั่ง
มันก็ต้องฆ่าแล้วใช่ไหมผมเข้าใจท่าน
ไม่แล้วโซล่า
แบงค์อะน่าเกลียดสุดแล้วเนี่ย
ไอ้เกมมัน